ครับสวัสดีครับพี่เสกเช้าวันนี้ทางเราน้อมรับยินดีบริการแขก วี ไอ พี ผู้ที่มาพักที่ที่ฟาร์มนะครับด้วยเมนูอาหารพิเศษสุดๆนะครับขออนุญาตพูดความรู้สึกจริงๆเลยครับขอบคุณครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมเอ่อเสกกิติภาสจันหอมครับจาก วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเกษตรอินทรีย์และวิถีชุมชนคนเชียงรายครับก็วันนี้มาพร้อมกับท่านประธานนะฮะคุณธีรเดชฟูน้องนะครับ
ครับ
ก็เรา เรามาไอ อ่าอบรมบ่มเพาะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แล้วก็เรามาไอทดลองไอการพักนะฮะที่ KS Farm and Tourism นะครับสองคืนสองคืนสามวันนะครับก็เมื่อวานเนี่ยหนักมากครับก็เดี๋ยวผมจะ ผมอยากมาชิมปลาบึกสยามอินทรีเมื่อวานเรา ท่องเที่ยวเข้าไปในฟาร์มนะฮะมีทั้งไก่ไข่มีทั้ง เลี้ยงวัวนะฮะ
เลี้ยงวัวปุ๋ย
ทุกอย่างในนี้เป็นเป็นแนว บี ซี จี โมเดลหมดนะฮะเป็นเป็นแนว Zero Waste หมดนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ที่ดร.เกรียงศักดิ์นะฮะเจ้าของฟาร์ม จุดเด่นของตัวนี้ก็คือปลาบึกสยามอินทรีนะครับที่ท่านได้พัฒนาสายพันธุ์มา ผมก็เลยอยากรู้ได้ยินว่าอร่อยมากแต่ต้องมาลองก็เลยลองเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็ลองให้ให้แฟนอาจารย์เขาทำเมนู นะครับเมื่อวานเป็นเมนูอะไรนะครับพี่เบิ้ม
เมื่อวานเป็นทอดกับอันนั้น
ทอดไอ้กระเทียม
อ่า
นะครับเนื้อปลาทอดกระเทียมนะครับจากตัวนี้นะครับเนื้อปลาทอดกระเทียม
เทียม
แล้วก็มีปลาส้มปลาส้มไอ้ สยามซินไบโอติกนะครับไอ้ตัวนี้จะมีโมโมเมก้าสูงมากเป็นเป็นถ้าภาษาเหนือก็ท้องลากทรายนะครับนะ
ใช่ ใช่ อร่อยมาก
ท้องปลาและอีกตัวก็คือไส้อั่วตัวนี้ผมชอบมากนะครับเพราะผมเป็นคนชอบไส้อั่วอันนี้คือไส้อั่วปลาสยามบึกอินทรีตัวนี้จะเป็นแบบรสเผ็ดนะครับ
แล้วเมื่อวานผลเป็นไงครับทานแล้ว
เออเมื่อวานนี่หมดเกลี้ยง
เกลี้ยงอ่ะ
หมดเกลี้ยงหมดเลยฮะไม่
เกลี้ยงครับ
ครับแล้ว
เกลี้ยงไม่เหลือ
เหลือนะฮะพร้อมผักสดสด
ครับเช้านี้ครับใช่เช้านี้ด้วย
ผักสดสดตัวนี้นะครับ
แล้วเช้าวันนี้เหรอครับเช้าวันนี้
อ่า ผักสดนี่กรอบมากเมื่อวานก็หมดเกลี้ยงหมดเลยเช้าวันนี้ก็ก็เลยบอกว่าติดใจก็ขอเอาเนื้อปลามาทำทำสเต็กไอไอ
เทริยากิ
เทริยากินะครับเพราะยังไม่ได้ลอง
ครับแล้วก็
นะฮะก็เป็น
นี่ครับ
จากตัวนี้นะครับ
ครับ
จากตัวนี้มาเป็นเมนูตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แฟนอาจารย์นะฮะซึ่งเป็นอ่า
คนใต้อ่า
อ่า ทำอาหาร
อ่านครับ
ทำทำทำอาหารใต้แกงเหลือง
แกงเหลือง ปลาบึกสยาม
นะฮะลองดูว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไข่เจียวสดๆนะฮะตัวนี้เป็นไข่เจียว
ครับแล้วก็
โอเมก้าเยอะมากนะครับ
ไข่ไก่อารมณ์ดี
ครับไข่ไก่อารมณ์ดีครับ แล้วก็ผักตัวนี้เราเมื่อเช้าเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ก็เอามาล้างกัน นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะฮะต้องชิมก่อนถึงจะบอกได้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับเยี่ยม